วันนี้โซเลจะรีวิวรถตอนเดียว รถทำกินรถ Spark หรือว่ารถเชิงพาณิชย์นั่นเองค่ะสำหรับด้านหลังเลยนะคะ Isuzu รุ่น Spark ตัว S เครื่อง สามพัน สีเทาเอลบูสีใหม่ล่าสุดค่ะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท เดี๋ยวพาไปดู body ว่า body หน้าตาเขาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็คันนี้นะคะ มีอะไรยังไงบ้างสำหรับรุ่นราคา หกแสนห้าหมื่นห้าพัน ที่เป็นรถที่ขายดีหนึ่งรุ่น เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเอาไปทำกินกันเยอะมากๆสำหรับคันนี้ค่ะ สีเทาเป็นสีเทาใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยนะคะ โลโก้อยู่ในตำแหน่งเดิมนะคะ กระจังหน้า Three Dimension สีดำเงาแบบนี้นะคะ แล้วก็ body ด้านบนฝากระโปรงก็เปลี่ยนดีไซน์ใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะรังผึ้งก็คือใหญ่ขึ้นนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจนค่ะ ถ้าใครอยากได้ในส่วนของตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์สามารถเปลี่ยนได้นะคะ จากศูนย์ก็มีเหมือนกันเนาะ รุ่นนี้จะยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แต่ถ้าอยากติดเพิ่มเติมยังไงสามารถแจ้งได้ เพราะว่ารุ่นนี้เดิมๆจากโรงงานเลย อันนี้คือ clean clean จากโรงงานโดยที่ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรใด ๆ เลยนะคะ ตัวล้อค่ะเป็นล้อกระทะขอบ สิบห้าคุณลูกค้าค่ะยาง Bridgestone จากโรงงานแบบนี้เลยค่ะ ถ้าอยากจะเปลี่ยนล้อก็สามารถแจ้งได้เช่นเดียวกัน ลูกค้าสามารถแจ้งงบประมาณ หรือว่าอยากจะให้จัดโปรหรือว่าจะจ่ายแยกก็ได้เช่นเดียวกันเลยเนาะก็จะเป็น built-in ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเป็นเครื่อง สามพัน จะมีบอกเลยว่าเป็นตัว Spark สามจุดศูนย์ นะคะ กระจกพับเก็บเป็น manual แบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะที่เห็นอยู่นะคะจะเป็น body เดิมๆจากโรงงานที่ยังไม่ได้แต่งแต่ว่าคันนี้ค่ะ เรามีเจ้าของแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมแต่งใส่กระบะ liner ให้ แล้วก็เตรียมส่งมอบให้ในวันพรุ่งนี้นะคะ ด้านหลังในการใช้งานลูกค้าสามารถง้างออกนะคะ แล้วก็เปิดฝาท้ายแบบนี้ได้เลยนะคะสำหรับตัว Spark ด้านหลังนะคะ เป็นกระบะด้านยาวกว้างมากๆสำหรับการขนของก็คือเหมาะมากๆเลยใครจะไปต่อคอกหรือว่าต่อเป็นรถตู้ทึบนะคะ เพื่อวิ่งขนส่งเชิงพาณิชย์ยังไงก็คือแจ้งได้เนาะทางเราสามารถจดทะเบียนให้ลูกค้าได้ด้วยนะคะสำหรับการจดทะเบียนสามารถแจ้งได้ว่าลูกค้าอยากจะจดเป็นลักษณะไหนแบบไหนยังไงบ้างสำหรับภายในนะคะ ลูกค้ารุ่นใหม่ล่าสุดลูกค้าจะได้หน้าจอนะคะ จากโรงงานเรียบร้อยแล้ว จากเดิมเนี่ยตัวเก่าเนี่ยจะไม่มีหน้าจอให้แต่อันนี้เรามีหน้าจอขนาด แปด นิ้วให้ แต่ว่าตัวนี้ก็ยังไม่มีกล้องหลังให้นะคะ ลูกค้าต้อง built-in เพิ่มเติมเอานะคะ ตกแต่งเพิ่มเติมแต่มีหน้าจอมาให้แล้ว สามารถเชื่อมต่อฟังเพลงได้เลยนะคะ แล้วก็เกียร์นะคะเป็นเกียร์ manual แปด speed นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์มีทั้งรุ่นเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้แต่ถ้าเป็นเครื่อง สามพัน จะต้องเป็นเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะคะ ก็ตัวเบาะใช้งานง่ายมากๆ เพราะว่าจะได้เป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะ ซึ่งใช้งานสะดวกนะคะ ขึ้นลงสบายแล้วก็ไม่หุ้มไม่ไม่ร้อนเกินไปเนาะในการใช้งานคือทำความสะอาดง่ายนั่นเองค่ะพวงมาลัยทุกอย่างก็ยังเป็นลักษณะเหมือนเดิมเลยนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ในตำแหน่งเดิมนะคะ ไฟขอทางอยู่ในตำแหน่งเดิมนะคะ แล้วก็ภายในสามารถนั่งได้อีก หนึ่งถึงสอง ท่านนะคะ เน้นใช้งานเป็นหลักสำหรับคันแบบนี้เนาะสำหรับสำหรับใครที่สนใจรถกระบะตอนเดียวรถทำกินจะไปขนของไปค้าขายนะคะ แนะนำเป็นรุ่นนี้ราคาย่อมเยาหกแสนกว่าบาทใช้เชิงพาณิชย์ได้ไม่ว่าจะเป็นการต่อข้อต่อตู้หรือว่าเป็นตอนเดียวล้วนๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันอย่างเช่นคันนี้ค่ะลูกค้าเนี่ยทำอาชีพรับเหมานะคะ เคสนี้ก็อนุมัติแล้วเรียบร้อยดาวไป สามแสนนะคะเตรียมจะส่งมอบในวันพรุ่งนี้ลูกค้ามาจากราชบุรีค่ะ เป็นลูกค้าออนไลน์เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็เซ็นภายในไม่กี่วันทราบผลนะคะ แล้วก็เตรียมจะรับรถแล้วเรียบร้อยนะทำอาชีพอะไรยังไงสามารถปรึกษาได้ยินดีบริการนะคะ ตอนนี้ไปก่อนเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ